กลับมาเจอกับเล็กอีกครั้งที่สาขาบางกะปิค่ะ
Wow!
สาขาบางกะปิตั้งอยู่ที่โครงการตะวันนา อยู่ติดกับรถไฟฟ้าบางกะปิ ทางออก สาม หาไม่เจอ พิมพ์หาตลาดตะวันนา ร้านเราอยู่หน้าทางเข้าพอดีค่ะ
Wow!
นี่ค่ะ สาขาบางกะปิของเรา แรกเริ่มเรามีบริการผ่อน iPhone iPad มือหนึ่ง แต่ตอนนี้สาขานี้มีครบวงจรแล้ว แต่จะมีบริการอะไรบ้าง ตามเล็กมาดูเลยค่ะ ตอนนี้ที่สาขาบางกะปิเนี่ยลูกค้าสนใจใช้บริการไหนมากที่สุดเลยคะ
มากที่สุดตอนนี้จะเป็น iPhone แลกเงินค่ะ ซึ่งเป็นการจำนำ iCloud โดยที่ลูกค้าไม่ถูกยึดเครื่องไว้ที่ร้านนะคะ แล้วก็จะมีผ่อน iPhone รุ่นที่ขายดีที่สุดก็จะเป็น สิบสาม กับ สิบห้า Pro Max ค่ะ หากลูกค้าสนใจรายการไหนสามารถแนะนำหน้าร้านได้นะคะ หรือว่าสอบถามแอดมินก่อนได้ ถ้าไม่สะดวกยังไงเดี๋ยวมาที่หน้าสาขาแนะนำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แนะนำว่าถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาใช้บริการอย่าลืมทักมาลงทะเบียนก่อนนะคะ เพราะถ้า walk in มาอาจจะต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะได้รับบริการค่ะ ส่วนสาขาอื่นๆ สิบเจ็ด สาขาของเราก็สามารถ walk in ได้ปกติ แต่เพื่อความรวดเร็วแนะนำทักแชทมาลงทะเบียนก่อนได้เลยนะคะ สนใจมาใช้บริการที่สาขาบางกะปิ ทักแชทมาลงทะเบียนได้เลยนะคะ